อันนั้นคือพวกประมาณ3าสปีครับผมสามสี่ปีต้นเล็กครับสามสิบนาทีสองวันครั้งหนึ่งอ่ามีการเว้นเนาะครับสองวันครั้งแล้วก็พอขยับมาให้ลูกเราก็เริ่มเพิ่มเป็นสี่สิบทุกวันครับก็แล้วแต่ไอ้ความความร้อนนะนะแล้วแต่อุณหภูมิคือตอากาศเราต้องดูหน้างงานเราด้วยครับอุณหภูมิความชื้นความร้อนเป็นยังไงเนาะเออนี่สําคัญนะ บางทีชาวสวนก็ไม่ได้สังเกตรตรงนี้เนาะเขาก็จะตั้งเวลาเดิมคนงานก็นมาแล้วปรับเข้าไปโอ้โหนะครับร่วงเลยลวงทีนี้ถามว่าโซนสีสกเกตบ้านเราเนี่ยกันทารักเนี่ยเขาทำสารกันไหมนีท่ทำครับทำเริ่มเริ่มมาทำกันหลาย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 เจ้าแล้วหลายสวนแล้วช่วงก่อนเรามานะสองสามปีแล้วไม,ไม่ไม่ทำสารกันครับ แล้ว <those S 2> ของพี่ <broken. S 2> น <int ans otted> ี่ก็ทํามานานแล้วทตลอดทําตลอดเหตุผลที่อยากทําสารมันคืออะไรพี่ก็มันมันมันออกพร้อมกันดีนะเอามันออกเสมอครับอ๋อเสมอกันถ้าออกเสมอมันก็คือเราดูแลง่ายจะฉีดดอกฉีดใบมันก็จะจะค่อนข้างพร้อมกันครับแล้วที่เขาไม่ทําสารกันปัญหาเขาอะไรพี่เขากลัวว่าต้นทุเรียนจะตายทําสารกลัวต้นทุเรียนตายครับ มันเกี่ยวไหมก็ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะไม่ทำมันก็ตาย <laughs> อันนี้พูดถูก <laughs> ไม่ใช่เฉพาะสี่สเกตนะทุกที่เขาจะคิดเหมือนกัน <c oughs> ไม่ทำก็ตาย <c oughs> แต่เราเราอยากให้เข้าใจี้ว่าก,การทำสาเนี่ยหมายถึงว่าเหมือนจะบังคับพืชเนะ <c oughs> าะบังคับรากไม่ให้แตกใบอ่อน <c oughs> ให้มันเอาพลังงานเนี่ยมาออกดอก <c oughs> เราเข้าใจาอย่างนั้นถูกไหม <c oughs> หลังจากทำสาเนี่ยเราก็ไม่ได้ไปทำอะไรแล้วในชุดรากมันเนี่ย มันก็จะมีการฟื้นฟูรากปกติไม่ได้เกี่ยวไว้ให้ต้นตายเนาะ,ะออหลายหลายๆคนไปเข้าใจผิดต้นตายเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าเราสะสมอาหารที่ต้นน้อยไปทําสารแล้วมันเอาไปออกดอกออกลูกหมดตัดเสร็จต้นนมันโซมเหมือนเราดูแลไม่ทันอะ่ะต้นโทมตายเขาก็จะมองว่าอะทําสารตายมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกันอแต่เราทําสารตลอดมีปัญหาไหมต้นโซมต้นจะตายไม่มี<อ>ครับ ต้นโสมเนี่ต้นโสมมันก็มันก็จะไปเกี่ยวกับพวกระบบรากพวกที่ว่ามันมันน่าจะเป็นเชื้อ<ม>เชื้อโรคเชื้อราอ่าถ้า,า,กกาต้นโสมเนี่ยหมายถึงว่าต้นเราอาจจะติดเชื้อร,ระบบรากดูดอาหารกลับคืนไปได้ไม่เต็มที่รเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเรา <laughs> เหมือนมีเสียงคาราอเกะมาแล้วรถรถแดโอเคก็คือทําความเข้าใจกับนว่าคมว่าต้นโซเนี่ยหมายถึงว่าระบบลากเนี่ยเขาดูดอาหารกลับขึ้นไปเลี้ยงต้นไม่ทันก็ทําให้อาหารที่มันดึงตามใบตามกิ่งออกไปให้ลูกเนี่ยมันหมดไงใช่ไหมอันนี้อยู่ผมว่ามันมองอยู่ในเรื่องการจัดการมากกว่าเนาะการดูแลการฟื้นฟูต้นตรงนั้นถ้าเราทําไม่ได้เนี่ย มันก็จะมองว่าโอ้โหต้นยังโซมอยู่เลยเพราะทสารจริงๆไม่น่าใช่นะครับเราอาจจะต้องทำความเข้าใจคือการทําสารมันทําให้เราอะไล่ดอกพร้อมกันบริหารจัดการง่ายลงเวลาเขามาซื้อเนี่ยมันตัดหนึ่งรุ่นสองรุ่นจบครับแต่ถ้าเราไม่ทาสารเนี่ยมันอาจจะมีสามรุ่นมาสี่รุ่นเราก็เหนื่อยจ้างคนแต่งอะไรโยงไม่เหมือนกันสักทีนี่คือการจัดการยากให้น้ำก็ยากครับักพี่เสียดายน้องค แต่น้องก็เยอะพี่ก็น้อยเอ๊ะเอาไงดีเริ่มสับสนแล้วในแต่ละล็อกเนี่ยมันไม่เหมือนกันถูกไหม<ช>ไอ้ต้นเน,น้นก็ไปคนละรุ่นอันนี้รุ่นแต่มันดันอยู่ล็อกเดียวกันครับอ,อ,อันนี้โอเคเนี่ยพี่บูเนี่ยให้ข้อมูลดีมากในเรื่องการทําสารเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะทําให้ต้นทุเรียนโทมตายมีปัญหามันอยู่ที่การจัดการในการทําทุเรียนทาลูกเนีเ่ยมันง่ายขึ้นครับอืมฉะนั้นคนที่กลัวในเรื่องการทำสารเนี่ยอาจจะต้องมา,มาศึกษา ส่วนเราก็ได้เพราะเราก็ทําสารถูกไหมครับแต่ใบยังตึบอยู่เลยครับไม่มีสลดอันนี้บ่ายโมงอะนะครับ,รบทั้งทั้งที่เราเพิ่งตัดรูปมันน่าจะโสมถูกไหมพี่ครับนี่นะการดูแลทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงพี่ในเรื่องการเราใส่ยิบซ้าของกีนแคลเนี่ยปริมาณการใส่อ่ะต่อป,ปีเนี่ยพี่ใส่ช่วงไหนบ้างผมจะใส่ช่วงฟื้นต้น แล้วก็ช่วงนี้นะฟื้นต้นนะครับอ่าฟื้นต้นใส่ประมาณกี่กิโลเนี่ยต้นแปดปีของเราเนี่ยมาจที่สุี่ผมอาจจะใส่ทักสองกิโลสองกิโลครับแปดปีนะครับอ่าแล้วช่วงไหนอีกแล้วก็จะช่วงเอ่อเป็นเหยียดตินหนูอย่างนงี้เหยียดตินหนครับก็คือหลังจากดอกมาแล้วเหยียดตินหนูให้มันเห็นแล้วใช่ไหมเห็นว่าเป็นดอกแน่ๆะเหยียดตินหนูอีกสักกี่กิโลดีพี่ ก็สักกิโลนึงสักกิโลนึงเป็นสามะนะ fc ใส่ตอนไหนอีกช่วงขยายลูก70-80วันครับอีกสักเท่าไหร่สักกิโลนึงแค่กิโลนึงครับเป็น4ี่กิโลแล้วใส่อีกไหมก็ไม่ได้ใส่พี้ประหยัดถือว่าประหยัดมากถ้าเป็นโซนตะวันออกเขาใส่มากกว่าพี่เท่าหนึ่งในในอายุแปดปี เขาจะใส่8ปกิโลต่อปีหนักที่สุดก็คือหลังเก็บเกี่ยวเพราะว่าการใส่ยิดซ้ำของพี่8ปีนะเขาจะใส่4ีกิโลเพื่ออะไร 1. ฟื้นต้น 2. เพื่อให้เขาดึงไปทำใบ2รุ่นอของพี่ได้2รุ่นไหมใบจะได้2ชุดไหมของพี่ได้ไดจนถึงรอบรอบทำสารรอบหน้าครับอ่าฉะนั้น2อชุดใบตรงเนี้ยเขาต้องการแคลเซียมค่อนข้างจะเยอะก็เดี๋ยวดูว่าถ้าสมมติ เรามีมีงบมีอะไรอาจจะต้องใส่ใส่เพิ่มนิดนึงเพิ่มกําลังให้กับต้นแล้วการแบกลูกจะไม่ค่อยมีปัญหาชุดใบมันจะสมบูรณ์เร็วเหมือนสะสมสะสมอาหารทางดินน่ะขึ้นไปที่ใบเนี่ยต้นทุนมันต่ำกว่าการฉีดเพราะการฉีดพี่ผมดูค่อนข้างจะเหนื่อยครัเพราะแปลงมันต้นมันติดกันหมดเลยใช่ครับมันเดินยากทีนี้ติดเลยมันโอ้โหแล้วพี่ต้องเดี๋ยวพี่ต้องเลมอีกแล้วเนี่ยครับเลมจนไม่ไม่มีจะไว้กิ่งจะไว้ทาใบอยู่แล้ว ตอนนี้นะนี่แหละสำคัญตรงนี้คนเก็บใบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ใช้โดนนั่นไงจกา็จะเอาลูกน้องฉีดโอ้ยไม่ไหวไม่ได้แล้วฉีดไม่ได้ครับใช้โดนคนไปรอบหนึงเก็บใบครับอันนี้สําคัญเลยแต่ว่าแนวทางการสะสมอาทางดินเนี่ยก็จะช่วยได้ครับพี่จะลดการฉีดทางใบน้อยลงนะครับครับอทีนี้เรื่องมลโรงแมลงโซนนี้มีอะไรกวนใจไหม ก็มีพวกเพี้ยจักระจันจักระจันฝอยเพี้ยไฟเพี้ยไฟลายแดงลายแดงลายแดงตอนมากินใบเราครับแล้วก็ไอ้ด้วงด้วงหนวดยาวอะนะด้วงหนวดยาวเจาะครับเจาะรูครับมีไอ้มีไอ้ตัวแมงกินใบไหมแมงกินใบเจอไหมไม่มีเหมือนกินนูนเหมือนอะไรไม่เนี่ยแสดงว่าโซนนี้น้อยเพราะว่าเรามองไปไม่ค่อยเจอใบเป็นรูอะไร แต่เห็นต้นลอยลอยดนด้วงเจาะมีอยู่ม,มีอยู่ตัวนี้เยอะเลยเลยเราจัดการยังไงพี่ไอ้ด้วงเจาะเนี่ยผมว่ามันยากอยู่ด้วงเจาะจ้างเขาเก็บถ้าเจอก็เจาะตามถ้าไม่เห็นก็เห็นก็ปล่อยกลางคืนเราไม่ได้มาส่องเก็บถูกไหมครับ<อ>ไม่ได้ส่องส่วนมากจะเป็นตอนเช้าเช้าตอนเช้าเช้านะจะมาเออมา ออกมาแต่เช้าหน่อยก็มันจะเห็นเป็นน้าเยิ้มออกมาเออใช่แล้วใช่แน่เราปีนเลยครับจาอไปเอามันมาครับอ๋อตัวขนาดนี่ตัวใหญ่แล้วถ้ามันจาออ่าแสดงว่ายังมีปัญหามาลงมาแรงอยู่เหมือนเพื่อนๆครับแต่ชุดใบพี่ค่อนข้างสวยครับแสดงว่าเราสามารถเก็บเก็บใบได้ทันถูกไหมครับปัญหาจะน้อยเนาะโหก็ถือว่าวันนี้นะครับแปลงของของพี่บูรณ์เนี่ยเรียกว่าบริหารจัดการได้ดีมาก พราะเราดูเนี่ยนะครับยองยาก็ไม่ไม่ค่อยลกนะถึงจะมีให้เห็นว่าโซนไหนยังไม่ได้ตัดเนี่ยก็ไม่ยาวนะครับไม่ใช่ว่าเราจะมาถ่ายแล้วตัดไม่ใช่นะอันนี้มาแบบบังเอิญมากนะครับ fc แล้วก็ร่องรอย้าเดิมก็ไม่ได้สูงเห็นไหมเนี่ยครับทีนี้อินทรีย์วัตถุพี่ไม่ต้องกลัวเลยของพี่จะไม่ได้เปลืองเงินเรื่องต้องไปหาอะไรมาเติมฮิวมุงฮิวมิกหรืออะไรที่เขาบอกว่ามาเติม อินีวัตถุให้กับดินอย่างเงี้ยนะครับปุ๋ยอ,อินรีย์อะไรอินทรีย์ทั้งหลายนะไม่ได้กินส่วนพี่เลยนะผมบอกถ้าเรารู้ว่าสาเหตุโรคเกิดจากอะไรเราไปแก้มันถูกจุดนะครับมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยเออเหมือนไปถูกทางแล้วไม่ได้ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะได้ฉีดกดใบไหมปีที่แล้วไม่ได้ฉีดเลยปล่อยอปีนี้ล่ะก็คือปีที่ผ่านมานี้ใช่ไหมครับครับปล่อยเลย พราาะว่ผมสังเกตผมสังเกตอะไรรู้ไหมพี่ไม่มีใบเล็กๆที่ว่ากดใบแล้วไปริ้วเลยแล้วรุ่นที่ผ่านมาพี่ว่ามันร่วงเพราะอะไรมันร่วงเพราะอากาศอากาศอากาศมันเปลี่ยนแปลงครับไม่ใช่ร่วงเพราะใบอ่อนมันแตกครับผม อย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดติดตามช่องกเกษตรโซลูชันและ,กะเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะฝากด้วยค่ะ